สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับมาแล้วครับ มาเร็วจารย์หวันมาแล้วโอ้ยถ่าจนว่า ใช่ล่ะ เอฟ ซี เขาถ่าอยู่นี่ว่ายังได้งวดนี่ ใส่ได้ตัวใดงวดนี้เก่งได้ตัวใดมาเบิ่งเบิ่ง
สามเก้าเก้าสามสามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสาม
จารย์หวันว่าเอาสามเป็นหลักว่าซั่น
สามศูนย์ศูนย์สามก็ประมาทบ่ได้
บ่มักบ่ทะเบียนรถเจ้าของ
ตัวไหน
อันนี้ทะเบียนรถจูงอยู่นะ
ไปขอองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเมื่อวาน เพิ่นให้ สองสามเก้า
ไปขอท้าวเวสสุวรรณให้สองสามเก้ามันเลขดังสองสามสามสอง
สามเก้า
มันเลขอั้น
สองสามเก้า
ลุงวันมักสามนะครับงวดนี้ลุงวันมักสามสามตัวเดียวทั้งบนทั้งล่าง
หมดแล้ว
ทั้งบนทั้งล่างมีสามแน่นอน
สามตัวเดียวแต่โต
สามตัวเดียวนะครับ
โอกาสที่มีเบิ่นสามสามเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมโอกาสสิเบิ่นสามสามห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสามแน่นอนเหรอครับ ผู้ใดใดตัวใดก็เอาไปจับใส่สามเด้อนี่ ของแท้เลยนี่เลขวิ่งไม่มีหลุด
แล้วตัวเดียวเป็นหลักหลด
เลขเลขวิ่งบ่มีหลุดหลุดยาก สำหรับ ลุงวันทิศ จันวันนะครับ ที่เด็ดงวดนี้ มาแล้ว ถ่าจนว่า ถ่าอยู่สองชั่วโมง ว่าแต่สิบ่มาง่ายว่าสิกลับแล้วเลยนี่ กำลังว่าสิกลับ
เดี๋ยวสิไปคัดกรองมาให้
ขัดกล้องขัดกล้องใส่อีก ขัดกล้องแล้วส่งไล่ให้ในเด้อ ดูดีกว่า แม่นบ่ดูดีกว่า สามแน่นอน แม่นบ่ดุกดิก แม่นบ่ โศกภัยหมานมั่นครับสำหรับ วันที่สิบหกกันยายนนะครับพี่น้องสำหรับที่เด็ด จานวันก็คือ สาม ทั้งบนทั้งล่างไปหาจับเอาว่าซั่น ผู้ใดมักตัวใดก็จับใส่เอาเลยครับ สำหรับงวดนี้เนาะ โศกภัยหมานมันว่ากันบ่ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ